ตลาดซัมเมอร์จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลายทีมใน Premierleague ก็เรียกว่าเสริมกันกระหน่ำแบบจุใจนะครับ สาแก่ใจเลยทีเดียวใช้เงินกันเป็นบ้าเป็นบอเลยนะครับ หลักเป็นพันล้านปอนด์เลยนะครับสำหรับ Premierleague นะนะครับหลายพันล้านดีกว่านะไม่ใช่แค่พันล้านนะก็ถือว่าเป็นลีกที่ใช้เงินมากสุดนะครับใน ห้า ลีกดังนะครับในยุโรปนะบุนเดสลีกา Premierleague เกาโชซีราอะไรพวกเนี้ยนะ Premierleague นี่ถือว่าบ้าคลั่งสุดละนะครับนับวันจะยิ่งบ้ากันไปกันใหญ่นะครับคลิปนี้ครับจะคุยสรุปภาพรวมนักเตะกันหน่อยครับว่า ทีมใน Premierleague เนี่ยที่ผมบอกว่าบ้าคลั่งมันบ้าแค่ไหนนะครับแล้วซื้อใครเข้าทีมกันบ้างนะครับคงไม่สามารถบอกได้ถึง ยี่สิบ ทีมนะแต่ว่าเอาละนะครับเอาหลักๆสัก หกเจ็ด ทีมก็แล้วกันนะครับอาร์เซนอลแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีสเปอร์ ใครอีกแมนซิตี้อ่ะผมอาจจะพ่วงนิวคาสเซิลอีกสักทีมหนึ่งนะครับสักเจ็ดทีมเลยก็แล้วกันนะครับว่าตลาดซัมเมอร์นี้พวกเขาเสริมใครเข้าทัพเข้าทีมกันบ้างรวบรวมไว้ในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์นะครับพูดคุยกันเนอร์ตลอดเลยแต่ไม่เป็นไรครับเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนมันเพิ่งเปลี่ยนนะครับจากคุยกันเนอร์เป็นเก่งกันเนอร์แล้วนะครับถ้า search กันไม่เจอก็ลองขยับคำดูหน่อยนะครับหรือจะ search คุยกันเนอร์เหมือนเดิมก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ขอให้ติดตามกันทุกวันแบบนี้ครับวันนี้ครับ Gunner Daily ครับขอนำเสนอเรื่องราวของตลาดนักเตะครับในช่วงซัมเมอร์ที่เพิ่งผ่านพ้นมานะครับว่าทีม Big Six Big Seven ของ Premierleague เนี่ยเขาเสริมใครเข้าทีมกันบ้างนะครับมีใครอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะแล้วก็อยากชวนทุกคนคุยหน่อยว่าในบรรดาทีมจาก Premierleague เนี่ยนะครับอาจจะรวมไปถึงเบรนท์ฟอร์ดรวมไปถึงซันเดอร์แลนด์เนี่ยนะครับคุณชอบการเสริมทัพของทีมไหนมากที่สุดนะครับคุณชอบการเสริมทัพของทีมไหนมากที่สุดนะอะลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วกันนะและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้มาลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ ซัมเมอร์นี้ของอาร์เซนอลก่อนเลยแล้วกันนะโอ้โหซื้ออย่างบ้าคลั่งครับนะฮะซื้อเกปาอาริซาบาลาก้าครับจากเชลซีนะครับแล้วก็อันนี้ ห้า ล้านโดยประมาณนะเออราคาผมข้ามไปเลยแล้วกันนะเพราะมันเน้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะซื้อมาตินซูบิเมนดี้ครับจากเรอัลโซเซดัดนะครับเป็นกองกลางห้องเครื่องนะซื้อคริสเตียนนอร์กาดจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับซื้อโนนี่มาดูเอเก้นะครับจากเชลซีนะครับแล้วก็ได้คริสเตียนมอสเคล่าจากบาเลนเซียนะครับกองหลังดาวรุ่งนะซึ่งก็ทำผลงานดีใช้ได้เลยนะครับในการเจอกับลิเวอร์พูลนะซื้อศูนย์หน้าตัวที่เราต้องการมากที่สุดครับวิกตอร์โยเคเรสนะครับจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับซื้อไอเบลิชีเอเจจากคริสตัลพาเลสนะครับแล้วก็คืนวันสุดท้ายครับซื้อทางด้านปีเอโร ฮินกาปิเย่นะครับจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทะลุสามร้อยล้านปอนด์นะครับสำหรับอาร์เซนอลนะถือว่าโหดมากนะอันนี้รวม add-on รวมอะไรหมดแล้วนะนะครับส่วน <coughs> ส่วนขาออกอาร์เซนอลผมอาจจะขออนุญาต เล่าอาร์เซนอลเยอะหน่อยแล้วกันนะนะถือว่าช่องนี้ช่องอาร์เซนอลเป็นหลักก็แล้วกันบ้านผมผมเล่าเยอะหน่อยนะครับขาออกอาร์เซนอลครับไล่เรียงตั้งแต่จบฤดูกาลที่แล้วแล้วก็มาถึงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้เลยนะครับขาออกครับจอร์จินโญ่ครับไปฟลาเมงโก้นะครับคเรียนเทนี่ไปเซลติกนะครับพวกนี้นี่ไม่ได้ตังค์นะราฮิมสเตอร์ลิงกับเนโต้หมดสัญญายืมตัวนะครับเรายืมตัวคนอื่นเข้ามานะครับนูโน่ตาวาเรสไปลาซิโอนะครับมาควินยอสไป ครูไซโลนะครับแล้วก็โทมิยาสึครับยกเลิกสัญญากันนะครับแล้วก็คาวไฮปล่อยให้ไป ไปทางด้านของแวนเดอร์เบรเมนยืมตัวนะครับอ่าแล้วก็มีดาวรุ่งกาเบียครับปล่อยให้ชูเบอรี่ตาวยืมตัวนะครับแล้วก็เซมิโลคองกาย้ายขาดนะครับไปอยู่ที่ฮัมบุกสิบล้านปอนด์นะเช่นเดียวกับฟาบิโอเวรานะครับก็ย้ายไปยืมตัวที่ฮัมบรุกด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็มีริดเนลสันนะครับก็ปล่อยยืมตัวด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ออริซินเดอร์ซินเชนโกก็อีกหนึ่งรายนั่นเองนะก็ถือว่าปล่อยแบบ ปล่อยแบบคนที่เราไม่ได้ใช้เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ตังค์เท่าไหร่ได้เงินไม่เยอะมาก คิดว่าไม่ถึงร้อยล้านปอนด์ด้วยซ้ำนะครับส่วนทีมที่ผมบอกว่าเป็น Big Six Big Seven เนี่ยนะครับผมขออนุญาตไล่เรียงเลยก็แล้วกันนะนอกจากอาร์เซนอลแล้วนะครับไปกันที่ทีมนี้กันก่อนเลยแล้วกันครับเพื่อนรักเราครับเชลซีครับเชลซีเนี่ยจริงๆพวกเขาเสริมตั้งแต่ช่วง ไอ้นี่ละ ปิดปิดฤดูกาลเขาก็เสริมเลยเพราะว่าพวกเขาไปเล่นสโมสรโลกแล้วก็เป็นแชมป์โลกด้วยนะนะเพราะฉะนั้นก็มีการเสริมตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนแล้วนะครับ เชลซีซื้อเยอะครับเอสเตวาวนะครับจากพาเมรัสนะครับเลียมดีแลบจากอิปสวิตตาวนะครับโอ้โหนี่ของดีนะครับซื้อก็พาทีมเป็นแชมป์สโมสรโลกเลยนะครับแล้วก็แต่ว่าก็ได้รับอาการบาดเจ็บนะซื้อทางด้านของดาริโอเอสซูโกครับจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับซื้อมามาดูซาจากสตาร์บรูกนะครับแล้วก็ซื้อเจ้าเบโดรจากไบรตันอันนี้ก็โคตรดีนะครับมาปั๊บยิงปุ๊บเลยยิงสะบั้นทันแหลกเลยนะสำหรับเจ้าเบโดรนะแล้วก็ซื้อกิตเทนส์จากบูรุเซียดอร์ทมุนด์อันนี้ก็ปีกตัวจี๊ดเลยนะครับโอ้โหแล้วได้เจ้าเลดฮาวโต้ด้วยจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมอันนี้เป็นกองหลังดาวรุ่งนะเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟก็ได้เล่นแบ็กซ้ายก็ได้อันนี้ของดีเลยนะครับแล้วก็โคตรของดีคนหนึ่งครับนะฮะอเลฮันโดรกานาโชจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสี่สิบล้านปอนด์เท่านั้นนะครับถือว่าได้ของดีราคาดีด้วยนะสำหรับเชลซีแล้วก็ตัวสุดท้ายครับได้มาจากทางด้านไบรตันก็คือทางด้าน บัวนาโนเต้นะครับเป็น playmaker นะก็ยืมตัวมาจากไบรตันนั่นเองนะเชลซีถือว่าเสริมได้น่าสนใจเลยนะครับคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกว่าเราหน่อยนะส่วนขาขายเชลซีนี่โอ้โห พรึบพรับผมบอกเลย เราได้เงินเยอะด้วยสำหรับเชลซีที่ขายนะอ่ะไปดูทีมอื่นต่อกันหน่อยนะครับนะไปสองทีมแล้วนะอาร์เซนอลแล้วเชลซีแล้วนะนะครับไปไปกันต่อไปที่แชมป์เก่าครับหงแดงลิเวอร์พูลครับอันนี้ก็เสริมอย่างบ้าคลั่งด้วยเหมือนกันนะครับใช้เงินเรียกว่ามหาศาลเลยนะครับเจเรมี่ฟิมปงนะครับปีเอาไม่ใช่ปีกเดี๋ยวแบ็คขวาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับแล้วก็เสริมเฟเรนเวียสครับนะฮะ playmaker จากเลเวอร์คูเซนด้วยเช่นกันนะครับมิลอชเคอร์เคสจากบอร์นมัธแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็ฮูโกเอติกิเต้ครับ จากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับอันนี้ส่วนหน้านะแล้วก็เสริมล่าสุดครับอเล็กซานเดอร์อีซักนะฮะจากนิวคาสเซิลนะจริงๆจะมีมาร์คเกฮีคนหนึ่งด้วยนะแต่ว่ามันไม่ทันมันไม่เรียบร้อยในวันสุดท้ายนะแค่นี้ก็โคตรโหดแล้วนะครับยังไม่นับไอ้พวกไอ้ พวกตัวเสริมๆอ่ะตัวแบบดาวรุ่งบ้างอะไรบ้างนะครับนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาร์มินพิชชี่พิซีนะครับแล้วก็มีวิลไลท์นะครับจากซาลฟอร์ดนะครับแล้วก็มีลีโอนี่จากปาม่านะครับแล้วก็มีวูดแมนอีกจากเปสตันนอตเอ็นนะครับก็ถือว่าเสริมเยอะใช้ได้เลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะ มีเสริมทั้งตัวจริงด้วยตัวสำรองด้วยแต่พวกเขาก็ปล่อยไปเยอะเหมือนกันนะครับเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับเรอัลมาดริดนะครับเสียทางด้านของหลุยส์ดีอาร์สให้บาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็อีกมากมายหลายคนดาวิดนูเยสอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ว่ากันไปนะ ไปกันต่อที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อันนี้เราไปสามทีมแล้วนะเข้าสู่ทีมที่สี่แล้วนะแมนซิตี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่งครับที่เสริมตั้งแต่หัววันนะครับแล้วก็เสริมดีใช้ได้เลยนะครับ ได้ทางด้านแบ็กซ้ายนะครับรายานเอนนูรีครับจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับได้ รายานแชกี้จากโอลิมปิกลียงนะครับอันนี้เป็น false nine ที่โคตรดีเลยอ่ะจริงๆสองคนนี้ก็ดีทั้งคู่เลยนะแบ็กซ้ายก็ดีนะครับแล้วก็ยังจะได้ทางด้านไรเดอร์จาก เอ ซี มิลานไอ้นี่ก็ดีกองกลาง box to box ดีมากนะครับนะฮะแล้วก็ได้ผู้รักษาประตูมาสองคนเลยนะครับได้เจมส์ทัฟฟอร์ดจากเบอร์ลี่นะครับแล้วก็จารุจิดอนนารุมาจากเปเอเชดอนนารุมานี่โคตรเหนียวงงมากเลยมันไปไปมีปัญหาอะไรกับเปเอเชผมไม่แน่ใจไม่ได้ตามข่าวนะครับแต่ว่า ปล่อยมาในราคาไม่แพงด้วยและอายุยังน้อยด้วยนะครับเพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้ยังมีนีปานครับจากโรเซนบอร์กนะครับมีทางด้านมาคัสเบนติเนลลี่ครับจากเชลซีนะครับอ่ะนี่ก็เป็นภาพรวมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะซิตี้เองก็ผ่องถ่ายนักเตะไปเยอะนะครับเอาปล่อยเควินเดอบรอยออกไปนะครับด้วยอายุอานามด้วยด้วยอะไรต่อมีอะไรด้วยนะครับคายวอลเกอร์ปล่อยออกไปนะครับแล้วก็อีกหลายคนแจ็คกิลิชอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนตัวผู้เล่นกันด้วยนะครับอ่ะ ไปกันต่อเลยครับ เพื่อนรักเราอีกหนึ่งทีมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเสริมดีใช้ได้เลยนะครับนะแบบตัวเป้งๆเลยตัวแบบของดีเลยนะครับ ขาเข้าแมนยูครับ เริ่มต้นที่มาติอุสคุนยาจากวูฟแฮมตันนะครับ แล้วก็ได้ทางด้านของไรอันเอมเบลโมจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับ แล้วก็ สาม ตัวหลักๆ แนวรุกเลยครับเบนจามินเซสโกที่อาร์เซนอลก็อยากได้ด้วยเหมือนกันเนี่ยจากอาร์เบไลป์ซิกนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวอื่นๆเสริมๆมานะครับเดียโก้เลออนนะครับ จากทีมอะไรผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ ทางด้านเซนเน ลัมเมนส์นะครับจากอันทเวิร์ปนะฮะอ่ะก็ เป็น สี่ห้า คนที่เสริมมาในฤดูกาลแต่จริงๆ สาม คนตัวหลักแหละมาทิอุสคุนยาเอ็มเบลโมแล้วก็เบนจามินเซสโกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับแมนยูนี่บอกว่าไม่มีไม่มีเงินก็จัดเยอะเหมือนกันนะนะครับเสริมได้น่าสนใจเลยนะครับ ไปต่อมีอะไรเอาแล้วก็ผมขอนิวคาสเซิลอีกทีมหนึ่งก็แล้วกัน ผมว่านิวคาสเซิลเป็นทีมที่น่าจับตามองนะครับ ก็เสริมได้น่าสนใจครับ ได้แอนโทนีอีเลงกาจาก นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ได้ปาร์คชึงยูนะครับอันนี้มาจาก ซูวอนเลยนะ มาจากเกาหลีเหรอโอ้ได้อารอนแรมสเดลจากเซาท์แฮมป์ตันอันนี้มาแบบยืมตัวนะครับ ได้จาคอบแรมซี่จากแอสตันวิลล่านะครับอ่าแล้วก็ได้ทางด้านของนิกโวเทมาเดอร์ครับ <coughs> จากสตุตการ์ดนะครับ แล้วก็ได้วิซ่าจากเบรนท์ฟอร์ดโอ้โหได้วิซ่ามาเลยเหรอ ตัวดีเลยนะเนี่ยนะครับ แล้วก็มีทางด้านมาลิกเทียวครับจากเอซีมิลานอีกหนึ่งคนนะครับอ๋อแล้วก็มีทางด้านคอเดโรจากมาลาก้าด้วยนะครับ ก็ถือว่านิวคาสเซิลเสริมได้น่าสนใจนะครับ ถึงแม้จะเสียผู้เล่นตัวหลักอย่างอเล็กซานเดอร์อีซักให้ลิเวอร์พูลก็ตามนะ ก็ถือว่าเติมได้ดี อีแลงกาก็ของดี วิซ่าก็ของดี จาคอบแรมซี่ก็ของดีนะครับ และอดีตนักเตะเราอย่างแรมสเดลก็เฝ้าเสาได้แบบสบายๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพเสริมทีมของนิวคาสเซิลที่ดีเลยนะครับอ่ะแวะไปดูเพื่อนบ้านเราอีกหนึ่งทีมนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์กันหน่อยครับ ปีนี้เขาเป็นเศรษฐีใหม่ครับนะฮะซื้อสะบั้นนันแหลกใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้เงินสปอนเซอร์มานะ แล้วก็คว้าแชมป์ในฤดูกาลที่แล้วบอลถ้วยบอลยุโรปนะครับ ปีนี้ก็ต้องการเตรียมทีมไปลุยยุโรปที่มัน ที่มันหนาแน่นขึ้นที่มันเข้มข้นขึ้นนะครับอ่ะไปดูกันหน่อยครับว่าท็อตแนมซื้อใครมาบ้างนะครับสเปอร์ครับได้ทางด้านของ เควินดันโซครับอ่าจริงๆเขายืมมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะนะครับอันนี้ซื้อขาดเลยนะครับได้จากลองนั่นเองนะครับเช่นเดียวกับมาติเตลครับก็ซื้อขาดจากบาเยิร์นมิวนิกด้วยเหมือนกันฤดูกาลที่แล้วก็ยืมมาก่อนหน้านั้นแล้วนั่นเองนะครับได้โคตะทากาอิจากฟอนตาเล่คาวาซากินะครับได้นี่เลยครับโมเมดคูดูชนี่อันนี้โคตรดีจากเวสต์แฮมนะครับแล้วก็ได้กองกลางตัวรับเจ้าปาลินยานะครับจากบาเยิร์นมิวนิกอันนี้ยืมตัวนะครับอันนี้ก็ของดีเลยนะน่าจะคุมแดนกลางให้สเปอร์ได้ดีแล้วก็ได้ playmaker โคตรเทพนะฮะ ซาบีซินมอนจากอาเบไลป์ซิกนะครับโอ้โหไอตัวนี้จี๊ดจ๊าดเลยนะครับเปิดตัวก็ถือว่าดีเลยนะครับผมไม่อยากได้นะแต่ว่าอาร์เซนอลมีข่าวแบบบางๆเลยนะครับแล้วก็ยังได้ในวันสุดท้ายเนี่ยได้โคโลมัวนี่จากเปเอสเชด้วยกันยืมตัวนะศูนย์หน้าดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสเลยนะแล้วก็ยังมีตัวอื่นๆนะครับวูชโควิชนะครับลูคาวูชโควิชนะครับก็มาเสริมทัพเสริมทีมในฤดูกาลนี้ของท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยนะครับก็ถือว่าเสริมดีใช้ได้เลยนะผมชอบโมฮัมเหม็ดคูดูสผมชอบซิมมอนผมชอบ โคโลมัวนี่ผมชอบปาลินยาโอ้โหสี่ตัวเลยนะ ตัวดีๆของสเปอร์สี่ตัวเลยนะที่ได้มาเสริมในซัมเมอร์นี้นะไม่นับไอ้พวกที่ยืมมามาดิสเตลดันโซอะไรพวกนี้ก็ของดีอยู่แล้วนะนะครับอ่ะน่าสนใจน่าจับตามองนะครับมาทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับทุกดีลนะครับคอมเมนต์มาพวกเราหน่อยแล้วก็คิดว่าไอ้ที่ผมบอกเนี่ย Big Six Big Seven เนี่ยนะครับใครเสริมทัพได้ดีที่สุดในมุมมองของคุณนะครับลองคอมเมนต์แบบพวกเราหน่อยลิเวอร์พูลได้อีซักมานี่ถือว่า หงพังงาดเลยไหมนะครับขนาดยังไม่มีอีซักนี่ก็เก็บเก้าคะแนนเต็มนะเป็นจ่าฝูงเดี่ยวๆเลยนะครับหรืออาร์เซนอลเองก็ถือว่าเกาถูกที่คันนะครับซื้อศูนย์หน้ามาใหม่ซื้อปีกซื้ออะไหล่มิดฟิลด์ตัวรับนะฮะแล้วก็ยังซื้อกองหลังเป็นอุดรอยรั่วซีซั่นก่อนๆที่พอซาลิบาเจ็บมาเกเยสเจ็บเนี่ยทำแต้มหายไปเยอะอะไรแบบเนี้ยนะครับถือว่าซื้อถูกจุดแล้วหรือยังชอบไหมนะครับก็ลองคอมเมนต์มาพวกเราหน่อยกันละกันนะถ้ารวมทั้งหมดเลยนะในการซื้อขายทั้งหมดของทุกทีมที่ผมพูดมานะ ผมยังชอบอาร์เซนอลมากสุดนะผมยังชอบอาร์เซนอลมากสุดนะนะครับถ้าไม่นับตัวเงินนะไม่นับแบบว่าเอ้ยจ่ายคุ้มค่าไหมอะไรอย่างเงี้ยใช้เงินเยอะไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยผมชอบอาร์เซนอลมากสุดนะครับด้วยเหตุผลที่บอกเลยก็คือเกาถูกที่คันนะครับ มีอะไรพลาดไปก่อนใน สามสี่ ฤดูกาลที่ผ่านมาที่มันได้แต่รองแชมป์รองแชมป์เนี่ยนะครับก็ไปย้อนดูว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ยแล้วถ้าเรามีตรงนั้นถ้าเรามีตรงนี้เนี่ยมันจะได้แชมป์เนี่ยนะครับเขาซื้อแบบนั้นเลยนะครับก็หลายคนถามจะเอาอินคาบิเย่มาทำไมอีกวะกองหลังก็เยอะแยะแล้วนะครับเนี่ย ย้อนไปดูซาลิบาเจ็บตอนช่วงซีซั่นแรกๆที่เราลุ้นแชมป์อ่ะหลุดวงโคจรตอนนั้นเลยนะครับย้อนไปดูซีซั่นที่ผ่านมามาตินโอเดกาดบาดเจ็บบูโกโยซาก้าบาดเจ็บคายฮาวแว็กซ์บาดเจ็บนะครับหรือแม้กระทั่งกาเบรียลเชซุสบาดเจ็บเนี่ยช่วงนั้นก็แกว่งกันทีเลยนะครับก็ขุมกำลังเชิงลึกมาเลยสำคัญนะเพราะฉะนั้นผมว่าปีนี้ฤดูกาลนี้น่าสนใจแล้วก็น่าสนุกครับแต่ว่าอย่างทีมอื่นๆอย่างแมนยูยังเสริมดีเลยเอ็มบูมูกับมาทิวส์คุนย่าสองคนแม่งเล่นโคตรดีเลยนะครับลงมาก็ดีตั้งแต่เกมแรกเลยไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะนะครับอ่ะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยกันละกันนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ